ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอในเรื่องของ เอกลักษณ์นะครับ หรือลักษณะ ที่ เราต้องรู้จัก จากการกำหนด ให้กับความยาวของแต่ละด้านของรูป สามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับ ผมมีช้อยอยู่สองช้อยครับ ช้อยที่หนึ่งคือความยาวด้านต่างๆที่ประกอบ เเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งเดี๋ยวจะมีภาพเคลื่อนไหวนะครับ ตามมาด้วยช้อยที่สองคือสัญลักษณ์ของมุมซีต้า แล้วก็สัญลักษณ์มุมฉาก ทั้งหมดนี้จะแสดงลำดับ ตามภาพเคลื่อนไหวที่เดี๋ยวผมจะแสดงให้ ชมนะครับ แล้วก็จะเป็น เรื่องของการเริ่มนำเข้าสู่วิชาตรีโกณนะครับ การรู้การเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ขอเชิญชมขอเชิญชมได้เลยครับ ครับอลองชมดูอีกครั้งนะครับ ครับ ในในช่วงของ การนำเข้าช่วงแรกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนช่วงที่สองนั้นเดี๋ยวผมจะนำเสนอต่อไปนะครับ ใน ในช่วงนี้ผมก็เลยขอ เน้นสำหรับผู้ที่เข้ามาเรียนรู้ ในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และก็วิชาตรีโกณนะครับ ท่านสังเกตดูซีต้านะครับ ที่เกิดจากเส้นตรง A แล้วก็เส้นเออเส้นตรง B นะครับ กับเส้นตรง C นะครับ มาพบกันนะจุดจุดหนึ่งทำให้เกิดมุมซีต้านะครับ ในจุดนี้นะครับกับ ท่านสังเกตการ ประกอบของความยาว ของ A นะครับ ความยาวของเส้นตรง A นี้เมื่อประกอบไปแล้วจะเกิดมุมฉากนะครับ ผมมีข้อฝากไว้ในช้อยแรกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับขอขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ